ห,หลับแล้วก็กินนมครับดูสิครับเดี๋ยวใส่ป้าปห้ามก็แล้วช่ววันอย่าไปใส่ป้าปห้ามเลยน,น,นะนี่ตึ๊ดในน้ำเต็มซื้อเนี่ยอย่าไปย้ายนี่มือตัวให้มันรออ่ะ

ไม้น,น้อยเตื่นดืงล่างๆๆ <c oughs> ดื้ล่ลลางด <c oughs> ูน,นุ่มอิ่มอ, <c oughs> อ่ะอืมเนี่ยเนี่ยเตียนค <c oughs> <c oughs> รน <c oughs> <c oughs> ับเนี่ยนะเตียนลำวงครับเนี่ยนะ